โอ้ไอ้ตรงตุ๊ดตุ๊ดคือคำหยาบหมดเลยครับหรือว่า <laughs> คิดเหมือนกัน
เสียงประมาณนั้น
ใช่ครับ
เนียนเลย
ไม่จริงจริงจริง
ได้ keyword ลบเลยลบลบลบ
Action วันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะ คุณตั้มคุณตั้มช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
เรียกผมว่าตั้มจองคันแล่น
เจอให้เจอให้เจอให้มอร่อยใจฟูน้องมาชอบสุขภาพดี
งบจำกัด เวลาจำกัด นึกถึง No Sound in Space ความคิดสร้างสรรค์ไม่จำกัด
นี่
วิน ติดตู้เย็นครับ ธุรกิจไม่มีซบเซาถ้าหันมาซบงูแมวเซาครับ
เออ
อ๋อ
ครับก็วันนี้นะครับเราจะมาแข่งกันทาย ว่าเพลงโฆษณาที่จะเปิดได้ฟังเนี่ยซึ่งผมผมคิดว่าผมมีความรู้เรื่องนี้มากผมก็เลยต้องการคู่ต่อสู้ที่สูสีก็เลยชวนพี่ตั้มมาเนี่ยครับ
ครับ ก็ลองดูได้ครับ เพราะว่าทุกวันนี้แบบก่อนนอนผมก็ดูเพลงโฆษณา ดูหนังโฆษณาทุกตัวในเมืองไทย
อืม
แล้วก็ศึกษาวิเคราะห์ แกะโครงสร้างเพลงทุกเพลง มันต้องโม้ขนาดนี้เลย
อ๋อต้อง
อันนี้คือแบบว่าเทปแรกเราก็แบบสร้างมาตรฐานการขิงไปเลยฮะ
ใช่ใช่ใช่
สำหรับกติกาเฮ้ยกติกา เราจะให้แต่ละทีมฟังเพลงโฆษณาสั้นๆ จากนั้นทายให้ได้ว่าเพลงนี้เป็นโฆษณาของสินค้าประเภทไหนและแบรนด์อะไร ถ้าใครทายถูกแต่แรกเนี่ยก็รับไปเลยคะแนนพิเศษ และถ้าสรุปผลคะแนนออกมาแล้วทีมไหนแพ้เนี่ยก็เตรียมตัวรับบทลงโทษได้เลย ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงแรกกันเลยครับ
โอ้
อืม
อืม
ไอ้ตรงตุ๊ดตุ๊ดคือคำหยาบหมดเลยครับหรือว่า <laughs> ก็ชัดเจนเลยครับว่าลมหายใจมันก็น่าจะเป็นอะไรที่เอาเข้าไปในปากซึ่งมันก็ควรจะเป็นยังไม่บอกครับเดี๋ยวพี่ตั้มพี่ตั้มลอกครับ
รอรอรอจด
<laughs> ดนตรีก็เป็นแบบเบาๆแบบว่าโอ้เหมือนเหมือนเหมือนเรากำลังหอมหวนแบบ อย่างนี้ครับ
อืม ก็จริงๆก็เดาว่าเป็นน้ำยาบ้วนปาก
อืม
ฟังต่อดีกว่าเพื่อความชัวร์
อืม
สุด
อ๋อ
สูดลมเข้าไป สุด
อย่าลืมว่าต้องใส่ชื่อแบรนด์ด้วยนะ
ชื่อแบรนด์นี่แหละสำคัญ
อืมหนึ่งสองสาม อืม
วินตอบว่าอะไรอ่ะ
อ๋อตอบไมมิน
อ๋อ เอ้ย
มีเนื้อเพลงแถมมาด้วยครับ
เฮ้ยโอ้
สุดทางของไว้เสียง
<laughs>
ไว้เสียงแบบว่าเสียงจะกินปากไม่ดีอะไรเงี้ยนะ
อ่า อ่า product ที่เป็นน้ำยาบ้วนปากที่เรารู้จักที่คุ้นไงก็แบบเหมือนซิสเต m มาอะไรเงี้ย กับอีกอันหนึ่งก็คือแบบลิสเตอรีนเนี่ยแต่ไม่ค่อยเห็นแหละถ้าอยากทำเพลงให้ผม
เออ
แล้วมันเป็นคำว่าอะไรคะที่หายไป
ลมหายใจที่มีคุณภาพสุดทางของมัน
น่าจะเป็นคำว่า
ครับ
มันติดไปแล้วอ่ะอันเนี้ย
อะไรหอมๆก็คิดถึงไม้มิ้นก่อนสุดทางของวัยเสี่ยง คนก็สำหรับคนที่เสี่ยงที่จะลมหายใจเหม็นนะครับก็
อ่านะ อยู่กับผู้หญิงอะไรเงี้ย
อ่าให้
มันดูจะเป็นไง
แต่ลูกอมมันดูโอเคกว่านะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าเกิดแบบอยู่กับผู้หญิงแล้วกินลูกอมมันยังโอเคแต่อยู่กับผู้หญิงปุ๊บว้า
อ่า
อ่า
ไม่ใช่แล้วเออ
เห็นแล้วใช่ไหม
ยาดม
โอ้ อืม สูตรเปปเปอร์มินต์ อ๋อ อ๋อสูตร
เออแต่คิดถึงยาดมไว้ด้วย
อืม ครับ
อืม
แต่แบบลมหายใจที่มีมันเหมือนมันไม่ใช่ขาเข้าไง
อืม อืม อ่า
เราคิด
เออ
อ่า
เป็นขาออกก็เลยขาออกก็เลยแบบเฮ้ยมันบ้วนปากหรือเปล่าหรือว่าเป็นหมากฝรั่งหรือเปล่า
อืม
หรือเป็นพวกลูกอมอะไรเงี้ย
อืม
อืมครับ
เออ
อืม
คิดเหมือนกัน
เซนประมาณนั้น
เนี่ยเอาเนียน
นะฮะ
ไม่ได้
เลย
ไม่จริงจริงจริง
ตอนนี้ไม่มีใครได้คะแนนเลย
สุด โอ้
แม็ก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 
โอ้โห
อืม
อืม ได้คีย์เวิร์ด
พี่วินบอกทำไมกูไม่
ทำไมทำไม
ผมก็ไม่ได้แต่ผมพูดไปก่อนโอ้เออ
ทำไม รู้แต่เสียงโจอี้ใช่ไหมครับ
โอ้
เออ
เออผัดกันขิงหรือเปล่า
เฮ้ยเออว่ะ เฮ้ย
ผมคิดว่าฟังจากแนวเพลงแล้วเป็นแนวที่แบบจับต้องกันได้แบบว่า ในราคาย่อมเยาอะไรอย่างนี้อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ราคาไม่แรงมาก
เจอ keyword อะไรบ้าง
เออ ก็มีความเข้ม
อืม
ลบเลยลบลบลบให้ทั้งกำลังใจให้ทั้งพลัง
อืม
ในการต่อสู้อ่ะตอบเลยไหม
อันนี้น่าจะง่ายน่าจะได้เออสามสองหนึ่งเปิด
อืม
โอ้
ไหนก็ เฮ้ยโอ้โหอะไรวะมินตอบอะไรอ่ะ
ย
อ๋อจะเบอร์
เฮ้ยเออผมมั่นใจแล้วผมมั่นใจแบบว่าค่อนข้างร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเป็นกาแฟ
ตอบ
อืมเนี่ย
อืม
โจอี้
แต่ผมเห็นคำตอบพี่ตั้มผมก็คิดว่าถูกนะครับ อืมสู้ชีวิตก็คิดว่าน่าจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังหรือว่ากาแฟอะไรแต่พอได้ฟังพี่ตั้มพูดว่าเข้มแล้วก็เออว่ะ
ลบเลยลบลบลบ
ตอนแรกตอบ เอ็ม ร้อยห้าสิบ
มันจะบอกว่าทั้งสองคนมีคนถูก
โอ้อ่า
และมีคนถูกทั้งแบรนด์แล้วก็ทั้ง
วู้
industry
เอา
อ๋อ
คำตอบที่ถูกต้องคือ เนสกาแฟ
เฮ้ย
อ่า ไม่เข้มโอ้
โอ้โห
อืม เข้มสุดขั้ว
โห เฮ้ยเหมือนมีที่เป่าแคนคนนั้นด้วย อ่า
อืม
สุดขั้ว
ได้คะแนนถูกต้องทั้งสองอย่างคูณสองตอนนี้พี่ตั้มได้สี่คะแนน
โอ้ โอ้
โอ้ย
ตายแล้ว
พี่วินถูกแค่ industry ตอนนี้ได้อยู่
เอ้ยเอาอ๋อยังได้โอเค
สองคะแนน
โอ้ยังยังไม่น่าเกลียด
นี่อ่ะเปิดเปิดให้ดู
พอจะช่วยอะไรได้ไหมแค่ขอให้เธอบอกอยากให้รู้ว่าอยู่ตรงนี้ฉันพร้อมจะ support เธอน่ะดูไม่สดใส เธอนอนหลับสบายไหม
ก็เป็นเพลงวัยรุ่นเจลบอยนะครับว่า
ไม่รุ่นโชว์ไว้
เจอหัว
สดใส
คือมันมีโซนอยู่ในโซน T-pop อยู่แล้ว
อืม
น้องที่ร้องมีสองเสียง แต่ในในท่อนที่ได้ยิน
อืม อืมอืม
ต้องเป็นพิกซี่แน่นอน
อืม
แต่อือเงี้ยผิดแน่นอน
ก็ก็รู้แค่ว่าเหมือนเขาพยายามจะช่วยคนที่หมองหม่นอยู่เนี่ยให้มันดีขึ้นแต่แต่ไม่รู้ว่าผลิตภัณฑ์อะไรที่จะมาช่วยทำให้วันไม่ดีมา ลันลาได้เหมือนเดิมนี่กำลังนึกอยู่ครับ
อืม
อยากบอกเธอว่า good night Wish you have a sweet sweet dreams นะคนเก่ง ให้เธอฝันดีที่แปลว่าฝันถึงฉันด้วยนะ
เหมือนเขาพยายามจะเป็นเพลงฟังโดยที่ไม่บอก message อะไรเท่าไหร่เหมือนให้เป็นเพลงฟังได้ด้วย
message เนี่ย ผู้หญิงบอกผู้หญิง
อืม
อืม
ว่าแบบ รู้ถึงความกังวลของผู้หญิงด้วยกัน
อ่า
ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผู้หญิง
โอ้
เกี่ยวกับผู้หญิงเหมือนที่พี่ตั้มว่าครับไม่รู้ใช่เปล่าแต่ก็อยากจะตอบอันนี้ครับ
สามสองหนึ่งเปิด
What the hell are you playing at?
นี่ทำความสะอาด
อ่า อ่าดูมันเป็นแบบวัยรุ่นเด็ก
ตอนแรกก็จะตอบผ้าอนามัยครับแต่ก็กลัวซ้ำแล้วอยากจะเลี่ยงผ้าอนามัยก็เลยไปแลคตาซิดละกัน
คำตอบก็คือมันคือ
โอ้
product ผ้าอนามัยค่ะ
ๆโอ้
ลอลอริเอะด้วย
แต่ถ้ายี่ห้อผิดแน่เลย
จดแบรนด์เดี๋ยวเราดูกันเราก็ลืมเหมือนกัน
อ๋อลอริ
อ่า
อืม
แอบมองเธอมัน
น้องๆพิกซี่
พิกซี่ปะโอ้
เออ
อืม
ย
เป็นอะไรเหมือนเธอดูซึมไป เธอน่ะดูไม่สดใส เธอกังวลอะไรไหมฉันนั้นเป็นห่วงเธอ
อ๋อว่าเป็นเพลงฟังจริงด้วยเนาะวินเนาะ
อ่าครับ
และแบรนด์ที่ถูกต้องก็คือลอรีเอ
โอ้
โอ้โหถูกด้วย
ก็ขอบคุณภรรยาที่ใช้ให้ไปซื้อบ่อย
มัน <laughs> ได้ มันก็ก็ได้เห็นอีกอีกฝั่งหนึ่งว่าเออในฐานะคนเสพบ้างมันฟินแค่ไหนครับอืมอืมอืม
เออ
ดีครับสนุก
เราทำงานด้านนี้มานานใช่ไหมก็มีโจทย์มาให้เราคิดทุกวัน เราก็ยังไม่เคยมองในมุมแบบเราลองไม่ไม่ดูภาพไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วต้องมาเดาอ่ะมันเออมันสนุกมาก
เรามาดูสรุปผลคะแนนกันดีกว่าครับ โอ้โห บอกได้อย่างเดียวครับว่างานนี้แพ้คาบ้านเต็มๆเลยนะฮะ และผู้ชนะของเราในศึกนี้ครับ พี่ตั้มจองคะแนน ซึ่งบทลงโทษของผู้แพ้ก็คือ ถูกพี่ตั้มจับแต่งตัวเป็นอะไรก็ได้แล้วก็ห้ามโกรธด้วยนะฮะ <laughs> สะใจว่ะ
แล้วแบบไม่โกรธกันด้วยเหรอครับ
ไม่โกรธค่ะไม่โกรธเลยค่ะ
โอ้โห
อาทิตย์หนึ่งเลยป่ะครับ
โอ้โหตาย
อ๋อไม่ วันนี้ก็พอยังหาบทลงโทษ
อันเนี้ยแกล้งชัวร์ด้านเนี้ยเพราะจะรัดลูก
โอ้โห ห้ามโกรธใช่ไหม
เอาชุดนี้ดีกว่าชุดนี้
โอ้โห
ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้
อ๋อ
เครื่องหัว
ขอบคุณครับ มิโซมา
เอ้ยน่ารักน่ารัก
หนึ่งสองสาม
ชื่อ